ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Vanguard ZERO นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวความสามารถของการ์ด Granblue นะครับผมและมีการ์ด combo อะไรบ้างนะ และการ์ดใบไหนควรน่า craft บ้างนะครับผมสำหรับ Granblue วันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับผมต้องขออธิบายความสามารถกันก่อนเลย Granblue ตอนนี้ออกมา สอง ชุดแล้วดังนั้นผมจะแปลทีเดียว สอง ชุดรวดเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากที่การ์ดเกรดศูนย์กันก่อนเลยนะครับผมของ Granblue ครับ อยู่ไหนวะ Granblue โอเคเจอละ อ่า เริ่มที่การ์ดเกรดศูนย์นะครับ มีทั้งหมด สี่ ใบนะครับผมมีใบไหนน่าใช้บ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับผมเริ่มจากที่เกรดศูนย์ใบแรกนะครับผมก็คือเมื่อถูก ride ทับขึ้นมาจะย้ายไปอยู่ตำแหน่ง rear guard ครับ จากนั้นนะครับผมนำการ์ดใบนี้ยัดเข้าเป็น soul นะครับผมจากนั้นนำการ์ดสามใบนะครับผมจาก top deck เราลงสุสานครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วตรงส่วนนี้ข้อดีที่หนึ่งคือ boost พลังโจมตี ห้าพัน นะครับผมซึ่งก็เป็น boost ที่เรียกว่าโอเคกำลังดีนะ และข้อที่สองคือใช้ความสามารถก็คือไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับผมเราแค่สั่งเขาใช้ได้เลย ไม่ต้องจ่าย counter blast นะครับผมก็สามารถจะใช้ได้ จุดอ่อนก็คือไม่สามารถเลือกได้เลยว่าไอ้สามใบที่ลงไปนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ใบถัดมานะครับผมเมื่อถูก ride ทับจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard นะครับผมและเมื่อการ์ดนำนี้นำการ์ดใบนี้ยัดเข้าสู่เป็น soul นะครับผมและจากนั้นเลือก rear guard ของเราหนึ่งเลือกการ์ดของเราหนึ่งใบนะครับจะเป็น vanguard จะเป็น rear guard ก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามพัน ครับ ข้อดีนะครับผมก็คือ การ์ดใบนี้จะเป็นการทำ combo ระหว่างเป็นการ superior ride นะครับผมก็คือการ ride แบบพิเศษขึ้นมานะ อันนี้คือนี่ที่หนึ่งแล้วนะคือ combo การ์ดของเขา แล้วก็จุดอ่อนนะครับผมก็น่าจะเป็นตรงที่พลังโจมตีแค่ สี่พัน นะครับผมบางครั้งมัน boost ไม่ถึงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่มพลังตี สามพัน ให้การ์ดใบอื่นเนี่ยการนี้ถ้าเกิดใช้ดีๆถูกจังหวะมันก็น่าสนใจครับ โอเคนะ ใบถัดมานะครับ เมื่อถูก ride ทับขึ้นมาปุ๊บ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard ครับ สั่งการ์ดใบนี้ยัดสู่เป็น soul นะครับผมจากนั้นเปิด top deck ของเรา สิบ ใบเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับผมนำลงสุสาน ข้อดีก็คือเราเลือกได้เลยนะครับว่า สิบ ใบนั้นจะเอาอะไรลงสุสานครับ อ่าแล้วก็พลังตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน ถือว่าเป็นความดีกำลังดีนะ เพียงแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ deck ที่อยากจะถม soul ถมการ์ดลงสุสานเนี่ย บางครั้งนะครับผมมันถมใบเดียวอาจจะไม่พอใจ แต่คิดว่าใบนี้น่าจะ work สุดละ ใบสุดท้ายครับผมเอฟเฟกต์มาตรฐานสุดๆแล้วนะครับผมเมื่อถูก ride ทับจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard จ่าย counter blast หนึ่งเปิด top deck ของเรา ห้า ใบ จากนั้นเลือกการ์ดเกรดสามของเรา หนึ่ง ใบขึ้นมือนะครับ ซึ่งในกรณีบางครั้งแล้วใบนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะ เพราะว่าเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเกรดสามของเราเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะ เพราะว่า Granblue มีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือเวลาถมสุสานเนี่ยถมลง drop zone เรื่อยๆเนี่ยเราบางครั้งเนี่ยเรา drop เราทิ้งลงโดน key card เข้าไปครับ มันก็เลยลำบากเหมือนกันนะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบนะครับ ถ้าถามว่าในหมู่สี่ใบนี้มีใบไหนน่าใช้สุดก็แน่นอนครับผมใบนี้นะครับผมที่เหลือก็จะเป็น combo superior ride นะ ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือใบนี้กับใบนี้ถ้าเรียกแล้วบอกว่าใบนี้จะดีกว่านะ เลือกสามใบลงสุสานส่วนอันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเลือกเกรดสามขึ้นมือนะครับ โอเค จบแล้วสำหรับเกรดศูนย์นะครับผมใบถัดมาครับเกรดหนึ่งทั้งหมดนะครับ เกรดหนึ่งครับใบแรกเลยนะครับผมหน้าผีของเราครับ เมื่อทำการลงสู่สนามปุ๊บเลือกการ์ดใน deck ของเราหนึ่งใบลงสุสานครับ ก็แน่นอนครับเอาไว้ทิ้งการ์ดแหละหลักๆนะ อ่า พี จี ครับผม Perfect Guard ครับ เมื่อทำการ boost ให้กับ Vanguard นะครับผมและนำการ์ดจากสองใบจาก top deck ลงสุสาน จากนั้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่พัน ข้อดีอย่างที่หนึ่งครับผมก็คือมันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยครับผมเราก็แค่ยอมเสียสละการ์ดสองใบจาก top deck ลงสุสานนะทำให้พลังโจมตีเราเพิ่มขึ้น สี่พัน จะเป็นบวกหมื่นหนึ่งทันทีนะครับ ก็เสียการ์ดสองใบนะ แต่พลังตีเราเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ แล้วเราก็เลือกได้ด้วยว่าจะยอมนะครับผมจะยอมที่จะใส่ไม่ใส่อันนี้ก็ว่ากันไปนะ แต่ยอมรับว่าถ้าเกิดใช้บ่อยๆก็อาจจะหมดกองง่ายนะครับ ผมให้ระวังในการใช้ด้วย ใบถัดมานะครับผมเมื่อลงสนามปุ๊บจ่าย soul blast สองนะครับผมจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
อือฮึ
แล้วก็วานิลาครับพลังตี แปดพัน ครับ จ่าย counter blast หนึ่งพันตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน นะครับผมซึ่งมีการ์ดต่อ combo ของเขาด้วยนะ จะเป็นเกรดสามของเราตัวนี้ครับ อยู่ใน drop zone นะครับผมจ่าย counter blast หนึ่ง retire rear guard ของเราหนึ่งใบ จากนั้น call การ์ดใบนี้ขึ้นมาในสนามนะครับแปลว่าเป็นเกรดหนึ่งที่สามารถขุดจากสุสานได้ด้วยครับ Vanguard นะครับผมในช่วงอ่าอ่า ride phase นะครับผม หากในสุสานของเรามี Skeleton Lemon World Knight นะครับผมจากในสุสานเนี่ยเราสามารถเอาขึ้นมา ride ทับการ์ดใบนี้ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครมีสุสานมากพอนะครับผมเราก็สามารถที่จะ ride ทับง่ายขึ้นครับ ก็เอาง่ายๆก็คือเราก็สบายไปนะ ไม่เสียการ์ดในมือด้วยนะครับ เมื่อทำการ boost ให้กับไอพิกเซลนะครับผมในคอมเมนเซอร์นะครับผมโคคิทัศน์จาก soul blast หนึ่งครับผมจากนั้นพลันตีการ์ดใบนั้นจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับผมก็ boost กระจายเลยแหละนะ บวกหมื่นหนึ่งพันเลยนะครับ เมื่อทำการ boost attack ให้ครับผมจะถูกนำ return กลับขึ้นมือนะครับผมก็ตามนั้นแหละ boost เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมือได้เลยครับ อ๋อลืมบอกไปต้อง boost และฮิตด้วยนะครับผมจือโจมตีเข้านะ เมื่อทำการลงสนามครับผมจากนั้นเลือกการ์ดของใบอื่นของเราหนึ่งใบพลังตีเพิ่มขึ้น สองพัน นะครับผมมาตรฐานนะ โอเค สำหรับเกรดหนึ่งนะครับผมการ์ดที่น่า craft แน่นอนครับผมก็คงหนีไม่พ้น พี จี อยู่แล้วนะสำคัญที่สุดอยู่แล้วนะครับผมลองมาที่คือน้าผีครับน้าผีเนี่ยก็คือจะเป็นหนึ่งตัวที่สามารถใช้ในการทำ combo ต่อได้นะครับผมเพราะว่า Granblue เนี่ยจะใช้การ์ดในสุสานเยอะมากนะครับผมดังนั้นเนี่ยการ์ดของน้าผีจึงเป็นหนึ่งในการ์ดที่น่าจะ craft ขึ้นมานะครับผมเพราะว่าเราสามารถเอาไปต่อ combo ได้เยอะจริงๆนะ เลือกได้เยอะเลยครับว่าจะเล่นใบไหนนะจะมาแน่นอนครับใบถัดมาก็น่าสนเช่นเดียวกันนะครับผมก็อันนี้สำหรับตัว Skeleton Demon นะครับผมเพราะว่า เราสามารถที่จะ ride การ์ดในสุสานได้นะแล้วก็ไม่เสียการ์ดด้วยนะครับไม่เสียการ์ดจากในมือนะซึ่งถ้าเกิดอยู่กับน้าผีถมสุสานไปเรื่อยๆเราหาของถมได้เรื่อยๆก็โอเคนะครับแน่นอนนะครับใบถัดมาอีกใบหนึ่งนะครับผมก็อันนี้ก็น่าสนนะเพราะว่าอันนี้จะง่ายนิดนึงนะครับผมเป็นการ์ดแค่ common นะครับผมเพราะว่าเราสามารถ อ่า ride การ์ดครับผมจากสุสานได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ไปสำหรับเกรดหนึ่งนะครับ เกรดสองครับ เกรดสองนะก็เริ่มต้นเลยนะครับใบแรกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง vanguard หรือ rear guard ก็ตามเมื่อทำการสั่งโจมตีนำการ์ดสองใบจาก top deck ลงสุสานครับจากนั้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองพัน นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โดยไม่เสียอะไรเลยโดยเสียการ์ดจากสองใบจาก top deck นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งใบที่ boost ได้พลังโจมตีถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าตีบ่อยๆก็จะหมดกองเหมือนกันนะอันนี้คือทดสอบใช้มาแล้วนะครับผมเคยมีเชยตีเคยใช้ตีบ่อยๆเนี่ยแป๊บเดียวหมดกองเลยครับ แน่นอนนะครับผมกัปตันไนมิดครับ หนึ่งใบที่สำคัญเลยนะ ก็ถ้าเกิดนะครับผมในช่วง turn ของเรานะแล้วเรามีกัปตันไนมิดใบอื่นอยู่ในสุสานนะครับผมพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นอีก สามพัน นะครับจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับและเราสามารถจ่าย counter blast หนึ่งนะครับผม retire rear guard ของเราหนึ่งใบเพื่อ call การ์ดใบนี้จากสุสานได้ด้วยนะครับ อ่า ลงมาปุ๊บจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะครับผมเราสามารถจะปลดล็อกนะครับผมความสามารถที่ได้ก็คือเมื่อเรา play การ์ดนะครับผมจาก drop zone นะครับผมความสามารถนี้ก็จะหายไปเมื่ออยู่ในตำแหน่ง vanguard เมื่อทำการ boost พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับผมก็เรียกว่า อ่า ความสามารถนี้ไม่ต่างจาก Genocide Jack เลยนะครับผมเพียงแต่อาจจะใช้ยากนิดนึงตรงที่ว่าเราต้อง play การ์ดจากสุสานก่อนนะเล่นการ์ดจากสุสานมาก่อนละมันถึงจะปลดโซ่ตัวเราถึงจะตีได้นะครับ เวลาครับพลังตี หนึ่งหมื่น ครับ ใน turn ของเรานะครับผมหากเรามีมือมากกว่าฝ่ายตรงข้ามพลังโจมตีการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น สามพัน ครับเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ในช่วง start turn นะครับผมช่วง ride phase ครับหากในสุสานเราเนี่ยมีนะครับผมไอพิเซอร์อยู่นะครับผม Necromancer Cocytus นะครับเราสามารถจะเอาขึ้นมา ride ทับการ์ดใบนี้ได้นะครับผมก็เป็นการ ride จากสุสานเช่นเดียวกันนะครับผมจะเป็นการต่อ combo นะอันนี้ก็ Skeleton Demon World นะครับผมตัวเมื่อกี้แหละที่เราพูดถึงกันนะครับ เมื่อทำการโจมตีเข้า vanguard นะครับผมได้ charge counter หนึ่งเอ้ยได้ counter charge นะครับผมหนึ่งครับ เมื่อทำการโจมตีฮิตเข้า vanguard นะครับผม และเรามี rear guard ในมือไอในการ์ด ในสนามนะครับผมมากกว่าสี่ใบนะครับผม ก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ก็เป็นตัวการเพิ่มมือที่ดีนะ อ่ะก็มีอยู่แค่นี้ครับเกรดสองนะครับโดยเกรดสองนะครับผมก็แน่นอนครับมันมีการ์ดที่น่าสนใจก็ที่สุดก็คงน่าจะอยู่พ้นกัปตันในมิดของเรานะครับผมเพราะว่าเป็นตัวการ์ดที่สามารถ play จาก drop zone นะครับผมเข้ามาใช้ได้เรื่อยๆนะโดยการจ่าย counter blast หนึ่งนะครับผมสามารถเอา unit เนี่ย retire กลับมาใช้เรื่อยๆเกรดสามทุกตัวของเราหรือเกรดหนึ่งทุกตัวเราก็จะกลายเป็นเกรดสองเอามา intercept ได้เรื่อยๆนะครับอันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับการ์ดถัดมาอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะมีอยู่ใบที่น่าสนใจก็มีสองใบนะครับผมก็คือใบนี้หนึ่งใบนะครับผมเพราะว่าตัวเขาเนี่ยพลังตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะเวลาสั่งโจมตีไปนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือเวลาทิ้งการ์ดไปเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งอาจจะโดนพวกอ่าฮิตนะครับผมฮิตโดนไอ้นี่ครับผม heal trigger ของเราเนี่ยมันก็น่าเสียดายใช่ไหมดังนั้นเวลาใช้ก็ใช้ดีๆนะครับว่าจะสั่งตีตอนไหนถึงจะเหมาะสมสุดครับจะสั่งตีก่อน vanguard หรือจะสั่งตีก่อนหลัง vanguard เนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของเรานะครับแต่ถ้าเกิดใช้ดีๆก็เป็นหนึ่งการ์ดที่น่าสนใจนะ และอีกใบหนึ่งเช่นเดียวกันครับผมโคคิทัสนะครับผมเพราะเราต้องเล่นคู่กับสายของโคคิทัสนะโคคิทัสตัวนี้ก็จะอยู่คู่กับเกรดหนึ่งก่อนหน้านี้คือใบนี้นะครับก็คือใบนี้เนี่ยพอเข้า turn ปุ๊บเนี่ย ในช่วง start phase ของเรานะครับหากในสุสานเรามีใบนี้อยู่นะครับผมเราก็สามารถมา ride ทับการ์ดใบนี้ได้นะครับอ้าวตายหาเพิ่งกดออกเฉยเอาใหม่อีกรอบ อ่ะต่อไปจะเข้าเกรดสามแล้วนะครับ
自分の
อ่ะเกรดสามนะครับผมเรามาดูใบแรกกันเลยนะครับ ใบแรกนะครับผมในช่วง สตาร์ทของเรานะ main phase ของเรานะครับผมจะทำการ soul charge หนึ่งนะครับและจากนั้นพลังตีจะเพิ่มขึ้นเป็นเพิ่มขึ้นอีก สองพัน นะครับ และถ้าเกิด เราสามารถใช้ Mega Blast ครับผมโดยการจ่าย soul หกนะครับผมและก็อ่า counter blast สี่นะทำการ call การ์ดห้าใบนะครับผมจาก drop zone นะครับผมโดยอย่างน้อยขั้นต่ำสี่ใบนะตรงส่วนนี้นะครับผม Mega Blast ค่อนข้างจะถือว่าโอเคเพราะว่าเราสามารถ call การ์ดลงมาเนี่ยมันจะเป็นการ call การ์ดที่เรียกว่าทำให้เราเนี่ย อ่ายังไงดีล่ะเอามาตีซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผม เพียงแต่ว่าการที่เราต้องจ่ายถึง soul counter หกเนี่ยแล้วก็จ่ายความสามารถใช้ Mega Blast อย่างเงี้ยค่อนข้างจะหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ ในตอน drop zone นะครับผมและการ์ดของเราเป็นเกรดสองนะ Vanguard ของเราเป็นเกรดสองเราสามารถจ่าย counter blast สามนะครับผมทำการ ride การ์ดใบนี้นะครับผมและ ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ใน drop zone นะและแน่นอนครับผมถ้าเกิด อ่า ในมือนะครับผมเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ได้จากนั้นนะครับผมก็จะ search เด็กน้อยนะครับผมเกรดหนึ่งจาก deck ขึ้นมือได้นะก็ใบนี้แหละครับ นี่เลยนะครับใบนี้นะก็จะ search เขาขึ้นมือนะครับ อ่ะกลับมาต่อที่เกรดสามของเรานะครับ อันนี้จะเป็นการทำการ superior ride นะครับผมจะเล่นคู่กับการ์ดก่อนหน้านี้นะก็คือ Samurai Spirit นะครับผมกับ Knight Spirit นะถ้าอยู่ใน drop zone นะครับผม Vanguard ของเราเนี่ยเป็นเกรดสองและหรือมากกว่านะเราสามารถนำ Knight Spirit ครับผมกับ อ่า Samurai Spirit เนี่ย ที่อยู่ใน soul ของเรานะครับผมอยู่เป็น soul ของเราด้วยนะ ก็สามารถ ride การ์ดใบนี้ได้นะครับผมแล้วก็จากนั้นทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดใน soul เรามี Samurai Spirit อยู่ด้วยนะพลังตีจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน นะครับเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะและในช่วง turn ของเรานะครับผมหากเรามี Knight Spirit อยู่เป็น soul เนี่ย ก็จะมีพลังตีเพิ่มขึ้นอีก สามพัน ก็คือจะยืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับหลักๆเลยก็ถือว่าบ้าพลังมากเลยนะใน turn turn ฝ่ายตรงข้ามจะยืนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน และใน turn ของเรานะครับผมจะยืนที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถือว่าเป็นรูปแบบการ์ดที่บ้าพลังนะครับ เมื่อทำการลงมาปุ๊บจ่าย counter blast สองครับผมสามารถ call การ์ดจาก drop zone ได้นะครับตรงส่วนนี้ถือว่าเก่งนะเพราะว่า deck นี้ของ Vanguard นะของ Granblue เนี่ยจะมีการ์ดที่ play จาก drop zone ค่อนข้างจะน่าสนใจเยอะนะครับ อ่า ต่อเป็น rear guard นะครับผมใน turn ของเราจะมีพลังตีเพิ่มขึ้นผ่า สามพัน นะครับและพอจบ turn นะหาก unit ตัวนี้ทำการโจมตีนะครับผมก็จะทำการ retire ตัวเขาออกนะ drop zone ครับสามารถจ่าย counter blast หนึ่งนะ retire rear guard ของเราหนึ่งใบนะครับผมทำการ call การ์ดใบนี้ ก็เป็นตัวที่สามารถขึ้นขึ้นลงจากสุสานได้เรื่อยๆนะครับ อ่าเช่นเดียวกันนะครับใบถัดมานะครับผมเมื่อ unit ตัวนี้ทำการสั่งโจมตีเข้า Vanguard นะครับผมเราสามารถจ่าย counter blast หนึ่ง retire ตัวเขานะครับจากนั้นทำการ call การ์ดนะครับผมตัวเขาอีกทีเนี่ยจาก drop zone เข้ามาได้นะตัวนี้เก่งนะครับผมน่าสนใจมากเพราะว่าการตีเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถ retire rear guard ไปอื่นครับผมจากนั้นดึงการ์ดเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ ก็เอามาตีซ้ำได้นะครับหลักๆเลยนะ เอาละครับผม limit break สี่ครับเมื่อทำการสั่งโจมตี Vanguard นะพลังตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับผมและเมื่อการ์ดใบนี้ลงสู่สนามจ่าย counter blast สองทำการ call การ์ดจาก drop zone นะครับก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่น่าสนใจนะ ดีตรงที่น่าสนใจตรงที่ว่าเขาสามารถจ่าย call การ์ดสองได้ด้วยแหละ เมื่อสายโจมตีเข้า vanguard นะครับผมพลังตีเพิ่มขึ้น สองพัน จนจบ battle นะครับ เมื่อทำการ boost ขึ้นมานะครับผมจะมีพลังตีเพิ่มขึ้นอีก สามพัน นะครับตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่น่าสนใจนะเพราะว่า boost ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเพิ่มไปอีก สามพัน เป็น หมื่นสามพัน นะครับผมบวกกับพลังที่ boost อยู่ด้วยอีกทีนึงนะก็ค่อนข้างจะอลังการบ้าพลังดีนะครับแน่นอนนะครับผมถามว่าอันนี้มีใบไหนที่น่าสนใจมากนะครับผมแน่นอนนะผมก็ยังคงเชียร์นะครับผมเป็น triple R นะครับผมการ์ดใบนี้นะมันทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสในการโจมตีเยอะขึ้นนะครับผมแต่ก็ต้องดูจังหวะดีๆด้วยนะเพราะว่าเรามันจะทำการ call การ์ดนะครับผมอ่าตัวเดซิเกอร์นะครับผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะค่อนข้างจะดีเลยเพียงแต่ต้องใช้ดีๆนะครับผมตามจังหวะที่เหมาะสมนะ แน่นอนนะครับผมเวกอ่าตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าอย่างแรกก็คือ limit break สี่เนี่ยมันพลังตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน เวลาสั่งโจมตีเนี่ยก็ถือว่า หมื่นห้าพัน นี่ถือว่าพึ่งพาได้นะครับผมและตอนลงมาเนี่ยจ่าย counter blast สองนะสามารถ call การ์ดจากสุสานเอามา play ต่อได้นะครับผมเราก็สามารถทำการ combo ต่อได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ อ่าใบถัดมานะครับผมก็น่าจะเป็นใบนี้แหละครับผมเพราะว่า ตัว ถ้าเกิดเรามีโอกาสสามารถใช้ Mega Blast ได้นะครับผมจะเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะปัญหาคือว่าเราจะสามารถทนใช้ไหวหรือเปล่าเพราะว่าทนสะสมอ่า counter blast ไหวหรือเปล่าเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเรียกกัปตันไนมิดมามันจะค่อนข้างจะกิน counter blast ของเราไปนะครับผมอ่ะตรงส่วนนี้ก็รำคาญเหมือนกันนะ อ่าส่วนที่เหลือก็การ์ดสามัญทั่วไปไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเค ก็ combo ก็อธิบายไประหว่างที่ อธิบายความสามารถไปเรียบร้อยแล้วนะการ์ดที่น่า craft นะครับผมอ่ะถ้าเกิดตีทุกเกรดเลยแล้วกันนะครับถ้าถามว่าการ์ดทั้งหมดเลยนะครับผมมีการ์ดใบไหนน่า craft สุดเลยนะผมโยนให้กัปตันไนมิดเลยนะครับผมใบนี้ครับในหมู่การ์ดทั้งหมดเลยนะใบนี้น่า craft ที่สุดแล้วนะเพราะว่าสามารถ ดึงออกมาจาก rear การ์ดได้จาก drop zone เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่น่า craft ที่สุดละ ถัดมานะครับผมถามว่าใบไหนน่า craft อีกทีนะครับผมก็คงหนีไม่พ้น พี จี แล้วครับผม พี จี กับ น้าผีนะครับผมสองใบนี้สำคัญนะเพราะว่าเอาไปต่อ combo ได้หลาย deck มากนะครับผมไม่ว่าคนจะเล่นสายไหนก็ตามนะสองใบนี้จะบังคับนะครับผมให้ craft ขึ้นมาทันทีนะเพื่อที่เราจะได้ต่อ combo ได้หลาย deck นะครับต่อไปก็ดูเอาว่าเราจะเล่น combo ไหนนะครับผมถ้าจะเล่น combo ของโคคิทัสนะครับผมก็ต้องไป craft ตัวของโคคิทัสตามมานะอ่าเราก็ต้อง craft ของตัวโคคิทัสตามขึ้นมานะครับตัวนี้นะ ถัดมานะครับผมตัวของเดซิเกอร์นะครับผมตรงส่วนนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะเขาสามารถจะเป็นตัวเปิดโอกาสในการโจมตีได้หลายๆเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ เดซิเกอร์กับตัวโจมตีตัวนี้เกรดสองตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันสองตัวนี้เป็นตัวที่ทำ combo ได้ดีนะครับและสุดท้ายนะครับผมในหมู่การ์ด triple R หรือการ์ด double R ที่น่า craft ที่สุดก็น่าจะเป็นพวกพวกนี้แหละหลักๆนะก็ประมาณนี้ตามความเหมาะสมไปนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็คงจะมารีวิวไปแค่นี้ครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ